เอาให้หลวงพ่อถามแน่ระหว่างแม่กับหมู่นี่กับพ่อกับแม่นี่กับหมู่นี่ฮักไผหลายกว่ากัน ฮักทอกันครับ สิไปฮักทอกันจังไดหมู่มันบ่ได้เลี้ยง มันก็เลี้ยงอยู่มันเลี้ยงเรา โอ้ยเว้ย มันก็แม่นความมันน่ะ หมู่เลี้ยงเรา บาดเจ็บมานี่เจ็บย้อนไผล่ะ ก็ไปนำหมู่แล้วครับ ก็ไปนำหมู่แล้วป่วยอยู่จังซี่มานอนโรงพยาบาลนี่หมู่มันมายามบ่ล่ะ มันมาคราวเดียว มันคือบอกว่าผมเป็นเสี่ยวกันผมเฝ้าเด้อมันคือบอกว่า มันก็บอกว่าแล้วธรรมดาผู้บ่าวมันก็เฝ้าไปหาผู้สาวมัน ก็นั่นแหละมันบ่ฮักเฮา มันก็ฮักอยู่ยี่สิว่าเขาบ่ฮักนี่เขาก็มายามอยู่ แน่ มันเถียงข้างๆคู่ๆมันหลงหมู่นั่น นี่สังคมมันเป็นแนวนี้ <coughs> อาตมาว่าเหตุจังไดน้อจังสิรอเอาบอกอันนี้บวชได้น้อบัด เกิดปีหยังเรา ปีจ้อครับ เดือนหยังเรา เดือนสี่ วันหยังเรา วันจันทร์ มันเกิดจังโมง เฮ้อเท่าดิ มันเกิดตอนงัวเข้าคอก โอ้ยหมาขี้ข้าน แม่นควมหลวงพ่อกินแล้วก็นอน ตีสองหมาบ่เยี่ยมห้อยก็บ่เข้าเฮิรน นั่นเบิ่งตี ลิโตนแม่บ่ล่ะ ลิโตนอยู่ครับ ลิโตนคือไปสั่น ก็ยังว่าสังคม เบ้าน้ำข้นติดยา ในไง ปีจ้อวันจันทร์เดือนสี่โอ้ยเบิ่งไล่มือ มือคือดำแท้ บ่ได้ล้างครับ ห่วย ไล่มือนี่ตี้ตัวนี่ป้าตะโทมันไล่มือเศรษฐีตัวนี่ แม่นบ่ แม่น แม่นลูกเจ้าอีหลีอยู่บ่ก็ลูกขน้อยแล้ว พ่อก็แม่คือแหล่ลูกคือขาวก็จังว่าขน้อย มันเกิดมาบ่คือหมู่เลย ฝันก็คืนน่ะตอนมันยีทองมันก็ฝันว่าเขาเอาซอยเส้นบักใหญ่มาให้เลยเด้ โอ้บักอันนี้คนมีบุญตัว โอ้สมพอมันงามก็พอก็แม่เบิ้งยิ้มเบิ้ง พุ่นน่ะแขวก็งามเสียไปใส่ละเหลี่ยมหนึ่ง เอาเสาไฟฟ้าเป็นเบรกครับแขวเลยเฮีย หัว เสียแขวไปเหลี่ยมหนึ่งโอ้เสียได้เนาะ คนมีบุญเด้นี่ หมาอิ่มได้มันเกิดจากมือแรงนี่ ห้วยเฮ็ดดีๆบอกอันนี้เป็นเศรษฐีเลยนี่ แม่นบ่ครับ แม่นนี่นี่เบิ้งเส้นไล่มือนี่อาตมาก็ทำทาสีไป นี่เบิ้งไล่มือโตก็ไล่มือเฮาติดหรอ มันคล้ายๆกันเด้นี่ แม่นบ่ครับ แม่นถ้าโตบัวนี่สามพรรษาสี่พรรษาเขาดิโตซื้อออกไปโตรวยเลยเด้นี่ผู้สาวสิมามักเลยเด้นี่มันสิรอขึ้น แม่นบ่ครับ แม่น นี่เบื้องที่นั่นไล่มือโอ้ยสะพองามกูพ่อกูแม่ผู้สาวเจ้าคนละเดียวนี่ เดี๋ยวนี้บ่มีครับตะกี้มีอยู่ สามสี่คนเดี๋ยวนี้หายหมด ก็หายตัวคนเมายาไผสิมามัก เอ้ยแต่งตัวดีๆเลยนี่มันหุ่นนายแบบเลยนี่เอาบวชสรุป ผมถามหมู่ก่อนครับ ห่วย